แมน คนขับรถบรรทุกกลางคืนในวัย 38 ปี ชำนาญเส้นทางจากภาคเหนือ
ได้ ได้สิ
ลัดเลาะผ่านภาคกลาง และมุ่งหน้าเข้าสู่ภาคตะวันออก แมนคุ้นเคยกับถนนสายหลักและเส้นทางลัดมากพอสมควร ในครั้งนี้ แมนต้องขับรถลากตู้เปล่ากลับโกดัง โดยมีต้นทางคือจังหวัดลำปาง และปลายทางคือโกดังเก็บสินค้าในจังหวัดชลบุรี ในคืนนี้ แมนต้องขับรถโดยมีระยะทางร่วม 800 กว่ากิโลเมตร ซึ่งไม่มีเพื่อนร่วมทางเลย แม้แมนจะมีประสบการณ์ในการขับรถมาอย่างยาวนาน
เอาได้ ได้สิข้าจะเป็นคนอาสาไปเอง
แต่เขาก็ยังรู้สึกกังวลอยู่ไม่น้อย เพราะเส้นทางที่ต้องเดินทางในครั้งนี้ค่อนข้างไกล อาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนแรง จากการขับรถต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน
เอาวะ ขับจบคืนนี้ พรุ่งนี้ก็ได้หยุดแล้ว
แมนบอกตัวเองตอนสตาร์ทรถก่อนออกเดินทางในช่วง3 ทุ่ม พอเข้าเขตอำเภอเล็กๆสองข้างทางเต็มไปด้วยป่า แมนเริ่มสังเกตว่า ถนนมืดกว่าปกติ ไม่มีบ้าน ไม่มีไฟ ไม่มีแม้แต่ป้ายถนน
เอ๊ะ นี่ทางลัดหรือเปล่าวะเนี่ย
แมนสงสัยเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้สนใจ เพราะเคยผ่านเส้นทางแปลกๆมามากพอสมควร เสียงลมครางแทรกผ่านรอยขอบกระจก พาเอาความเย็นวูบเข้ามาในห้องโดยสาร เมื่อพ้นเขตป่า แมนก็ได้พบกับเพิงพักเล็กๆของชาวบ้านริมทาง และเมื่อขับเลยไปไม่ถึง500 เมตร ก็เห็นปั๊มน้ำมันเก่าที่ดูเหมือนกับจะร้าง
ฮ่อ วันนี้ทำไมมันง่วงอย่างนี้วะ ถ้าจะไม่ไหวแล้วเว้ยเรา แวะงีบสักหน่อยก็แล้วกัน
เสียงเครื่องยนต์ดับลง แมนจอดรถบรรทุกไว้หน้าห้องน้ำของปั๊มเก่าริมทางหลวงสายรอง ตี 2กว่าแล้ว ทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล แมนตัดสินใจแวะหลับก่อนลุยต่อ แมนรู้สึกเหนื่อยล้าจากการขับรถบรรทุกบนถนน ที่สองข้างทางมืดสนิท มาเป็นระยะเวลาเกือบ5 ชั่วโมงเต็มโดยไม่ได้หยุดพักเลย ปั๊มข้างทางเก่าและโทรมแห่งนี้ มีไฟสลัว จากเสาไฟสองต้นพอให้เห็นได้ว่า ไม่มีใครเลย แม้จะไม่มีป้ายร้านค้า แต่แมนก็จอดรถโดยไม่ลังเล แมนไม่ได้เอะใจอะไร เพราะปั๊มต่างจังหวัด มักจะขาดการบำรุงรักษา และปิดในช่วงกลางดึกอยู่แล้ว พื้นปูนแตกร้าวบางจุด มีคราบดำๆเป็นด่าง ที่เหมือนรอยน้ำมันผสมเลือด
คราบเลือดนั้น คงจะเป็นเลือดสัตว์แถวนี้ละมั้ง
แมนดันเบาะลงจนสุด เอาผ้าขาวม้าพาดหน้าอก แล้วหลับตาอย่างอ่อนล้า เสียงคลื่นวิทยุในรถซาบ้าง เงียบบ้าง แซมกับเสียงจิ้งหรีดและเสียงสัตว์กลางคืนร้องระงม แต่หลับไปได้ไม่นานนัก หูก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเหมือนรองเท้าแตะลากบนพื้นเปียก วนไปมารอบรถ แมนสะดุ้งตื่น เงี่ยหูฟังอีกครั้ง เสียงมันวนไปมาหน้ารถ ช้าๆ เขาเหลียวมองรอบรถ ไม่มีใครเลย แต่แล้ว สิ่งที่ทำให้แมนหน้าชาก็คือ รอยเท้าเปียกน้ำ ปรากฏเป็นทางอยู่ที่พื้นด้านล่าง เมื่อมองจากกระจกด้านฝั่งคนขับลงไป เห็นเป็นรอยเท้าเล็กเหมือนรอยเท้าของผู้หญิง เดินวนไปมารอบรถ รอยเท้านั้น หยุดอยู่ตรงประตูฝั่งคนขับ เหมือนมีใครสักคน ยืนอยู่ตรงนั้นมานานมาก แมนพยายามย้ำกับตัวเองว่า
อาจจะเป็นแค่น้ำจากหลังคา คงมีใครเหยียบน้ำมันแล้วทิ้งรอยไว้ก่อนหน้านี้
แต่ไม่มีฝนแล้ว และหลังคาตรงนั้นก็ไม่มีรูรั่ว เขาขยับเบาะจะหลับต่อ แต่แล้ว เสียงเคาะกระจกจากฝั่งประตูผู้โดยสารเบาๆ แมนหันควับไปมอง ไม่มีใครเลย แต่กระจกกลับเป็นฝ้าจางๆ คล้ายลมหายใจของคนที่กำลังยืนอยู่ มองชิดกระจก และที่ฝ้ารูปวงกลมนั้น มีรอยนิ้ววาดเป็นรอยยิ้ม สีแดงจางๆ เหมือนใช้เลือดเขียน แมนตกใจสุดขีด ลุกพรวดพราดบิดกุญแจรีบสตาร์ทรถออก ทันใดนั้นเอง เมื่อไฟหน้ารถติดขึ้น ก็เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนตัวเปียกอยู่หน้ารถ ผมยาวหยิกยุ่ง ชุดเดรสเก่าเปียกแนบเนื้อ ยืนนิ่งไม่ขยับ ใบหน้าเอียงเล็กน้อย ในมือกำตุ๊กตาเด็กแน่น ตุ๊กตานั้นเปียกโชกและเหมือนมีบางอย่างสีแดงเข้ม ซึมออกมาจากในตา แมนตะโกนเสียงลั่น ออกไป ไปให้พ้น แต่ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ก่อนจะชี้นิ้วไปที่เบาะหลังรถ แมนหันไปตาม เห็นเป็นเด็กชายคนหนึ่ง ชะโงกหน้าห้อยหัวลงมาจากบนหลังคารถ เด็กชายคนนั้นผิวซีด ปากยิ้ม ตาโปนกว้างจนผิดปกติ เด็กคนนั้นอยู่ด้านนอกตัวรถ แต่ที่พื้นเบาะหลังกลับมีน้ำสีแดงเหนียวๆหยดรินลงเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่มา แมนกระชากเกียร์พุ่งรถออกจากปั๊มโดยไม่มองกระจกหลังแม้แต่นิดเดียว พอถึงจุดตรวจด่านทางหลวง เจ้าหน้าที่มาตรวจตามปกติ เมื่อเห็นสีหน้าของแมน ก็ถามทันทีว่า
คุณไปจอดปั๊มนั้นมาใช่ไหม
แมนบอกตำแหน่งและเล่าเรื่องที่เจอ เจ้าหน้าที่นิ่งไปสักพักหนึ่ง ก่อนจะบอกว่า
ปั๊มนั้นร้างมา10 ปีแล้ว ไม่มีไฟ ไม่มีน้ำ ไม่มีใครเข้าไปกลางคืน เมื่อ10 ปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งพาลูกมากินข้าวในปั๊ม แล้วถูก10 ล้อชนเสียชีวิตตรงหน้าห้องน้ำ กล้องวงจรปิดเห็นชัด ทั้งคู่ถูกลากไปตรงหัวจ่ายน้ำมัน แมนตกใจพูดอะไรไม่ออก มือสั่น หยิบกล้องหน้ารถมาตรวจ ภาพในกล้องบันทึกภาพไม่ค่อยชัด เห็นเป็นเงาเด็กชาย ขึ้นมาบนรถตอนตี 2เดินเข้ามานั่งเฉยๆ แล้วหายไปในตอนตี 3โดยไม่มีการเปิดปิดประตูเลยแม้แต่นิดเดียว ในตอนท้ายของคลิป เด็กชายคนนั้นยื่นหน้ามามองใกล้ๆ แล้วยิ้ม
ขอบคุณที่แวะมา